สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับเจสังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางหุ้นจีนนะคะ เช้าบ่ายวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกคนค่ะ วันจะ สิบสี่ สั้นพี่น้อง สิบหก นะคะ ทุกคนขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อใจคำนวณไว้นะคะ ทุกคน สิบหก นะคะ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันจันทร์ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่าน แยกรอบเช้าและบ่าย ส่วน เอฟ ซี ท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ให้ท่านพิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันนะคะ แต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวัน ก่อนอื่นนะคะ ไปรับชมวันที่ สิบสาม ก่อนว่าเข้าหรือหลุด วันที่ สิบสาม ใจให้เด่นรอบเช้า ห้า และ สี่ เด่นรอบบ่าย สี่ และ สาม รอบเช้ามา หก สอง หก ศูนย์ เจ็ด หลุดหมด เลขเด่นประจำวันรอบเช้ามาเลขหก รอบบ่ายจะให้ สี่ และ สาม มา สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง ความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลมาจริงๆด้วย มาเลขเบิ้ลประจำวัน หนึ่ง หนึ่ง นะคะทุกคน ถ้ารูดเบิ้ลก็น่าจะได้แต่มารอบบ่ายเนาะทุกคนเนาะ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะทุกคนสำหรับจีน เอาไปต่อค่ะพี่น้องวันที่ สิบหก จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้อยู่ที่ศูนย์และเก้า มาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อบ่มักพี่น้องตัดออกได้เลยเด้อค่ะ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า หก หก เก้า เก้า สอง สอง เก้า ทุกคนสักครู่นะคะ เก้า แปด แปด เก้า เก้า ห้า ห้า เก้า เก้าสี่สี่เก้า เด่นรอบบ่ายอยู่ที่เจ็ดและหกนะคะทุกท่าน เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เจ็ดเจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดแปดแปดเจ็ด หกค่ะ หกเจ็ดเจ็ดหก หกศูนย์ศูนย์หก หกเก้าเก้าหก หกสองสองหก หกหนึ่งหนึ่งหก หก สามสามหกค่ะทุกคน ประมาณนี้พี่น้อง มาดูคู่ตัวเด่นกันค่ะทุกคนค่ะ ศูนย์เก้าเจ็ดหกนะคะ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ ทุกคน ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ เมื่อวานนี้มาแล้ว เอฟ ซี ไม่ชอบตัดออกได้เลยนะคะ แต่ว่าเป็นคู่ตัวเด่นนะคะ เก้าค่ะ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า เก้าหกหกเก้า เจ็ดกับหก เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด หกเจ็ดเจ็ดหก หกศูนย์ศูนย์หก หกเก้าเก้าหก เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่น ระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วกลับด้วยทุกๆคู่ที่ เอฟ ซี ชอบค่ะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันกัน เจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ดู เลขเด่นประจำวันจันทร์อยู่ที่สองกับเจ็ด เบิ้ลประจำวันคือสองสองและเจ็ดเจ็ด เลขสองกับเลขเจ็ดนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ ทุกคนค่ะเรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันกันค่ะ เด่นรอบเช้าศูนย์และเก้าเด่นประจำวันสองและเจ็ดนะคะ เป็นศูนย์สองสองศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ติดคู่ตัวเด่นศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ เก้าค่ะ เก้าสองสองเก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า ติดคู่ตัวเด่นเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า เจ็ดกับหกและสองกับเจ็ดเป็นเจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดเจ็ด ติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวันหกค่ะ หกสองสองหก หกเจ็ดเจ็ดหก ติดคู่ตัวเด่นหกเจ็ดเจ็ดหกนะคะ ทุกท่านคะ เป็นจังใดแน่พี่น้องมักปะค่ะ <laughs> ขอให้ เอฟ ซี โชคดีกันทุกคนถ้าชอบนะคะ สำหรับแนวทางหุ้นจีนวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะทุกคนคะ วันจันทร์เจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้ สำหรับวันนี้เจขอให้ เอฟ ซี โชคดีนะคะ สุขๆมันๆ สุขผู้สุขคนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ